364ครับผม364ครับ
อุ้ยไปเร็วไปเร็ว
ไป
เต้นเลยเต้นเลย
เต้นคู่เลย
ถ้าเต้นเอาให้ถึง400ก่อนวันนี้
พี่น้องแล้วมา กดดิกดเลย
เอา
กดเลย 400เอาให้ถึง400มา400มา400ไหม400ไหมมาดิมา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 372แล้ว
400
เอาดิ กดเลยกดเลย เอากดเลยกดเลยเอา จบเพลงนี้ต้องถึง400นะต้องถึง400นะ เอ้า1,900 คนครับผม388ไปแล้วทุกคนอีก12จะถึง400แล้วดันไปฮะ กดยืนยันกันด้วยนะ
กดกันยืนยันกันด้วยนะครับ
เอ้า
โอ้ย394แล้ว
400แล้ว เออ เป็น410แล้วโอ้โห เอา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 
เพลงอะไรวะ
เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาเปล่าเพลงอะไรวะ
รถไฟรถไฟโยโย่
โหแต่งตัวไม่แต่งตัวไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์สดเลยอะ
2,200 คนแล้ว เอ้า
จอกนี้เพื่อเตี้ย
เท่าไหร่ครับ418แล้วครับไปครับทุกคนที่ถึง500ถึง500ปัง เออโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ยหนักเฮ้ยเอ้าเอ้า เออเฮ้ย โอ้โห
ผมนั่งว่ะ
หนักเหรอ
ถือมือนี่ ถือนี่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย นั่งว่ะ
มา มามาแล้วให้ถึง500เอาเลยให้ถึง500มิสซิสวาวครับผม มิสซิสวาวมิสซิสวาวมา แหมมีแต่คนชอบชุดตรงนู้นเลย433แล้วทุกคนอีกนิดเดียวไป อันนี้เลย
โชว์สินค้าตลอดเวลาครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าชอบ 2,300 คน สั่งแล้วมากดยืนยันด้วยนะครับ
กดยืนยันด้วยนะครับผม เอ้า ตอนนี้443แล้วครับผมไปไปไป กดยืนยันกันด้วยนะครับแต่ตะกร้ากดยืนยันกันด้วยนะครับผม450แล้วครับ โอ้โห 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 น้องนุ่นจะช่วยขายเชิญนุ่นเข้ามาหน่อย นุ่นสะดวกไหม
รู้ดึงดาว
เออ น้องนุ่นบอกให้เชิญหน่อย
ใช่เปล่า
ไปเปล่า
หลอกหรือเปล่า
หลอกเปล่า
เดี๋ยวเราเชิญเรากำลังขายอยู่
อ่ะลอง
จะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็วเอาให้ถึง500ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สวย
ขยี้ใจเหรอ
นี่ เหนื่อยมากเลยนะ
น้องน้องนุ่นเป็นห่วงนุ่นเฉยเป็นนุ่นรอจริงๆจ้ะ
เย่
อ่ะ โอเคมา
กี่คนแล้ว
ตอนนี้ 2,500 คนครับ
ไม่ใช่ ที่ซื้อครับ
462 ครับ
โอ้ยนิดเดียว
นิดเดียว มามามาทุกคน 4 มาครับทุกคน พี่นุ่นบอกให้ขายของไม่อยากให้กวน
โอเค
โอเค
มา
มาใส่ต่อต่อตู้มา
โอ้ย
ทุกคน ตอนนี้ ยอดขึ้นไปด้วยกดยืนยันกดเชิญด้วยนะ
เอาให้ถึง500เดี๋ยวเข้าไป
อ่ะค่อยไปหานุ่นให้ถึง500เดี๋ยวไปหานุ่นกัน มา มาแล้วเจ้าการขายที่จึ้ง ทุกคนครับให้ถึง500ยอดครับให้ถึง500 474เลยทีเดียวกดยืนยันกันด้วยครับทุกคนกดยืนยันกันด้วย 383นะครับผม 488